สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ CAR STORY ให้รถเราเล่าเรื่องเองนะคะ วันนี้เราจะพามาชม Vellfire ZG ที่ราคา หนึ่ง ล้านต้นๆค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็น Toyota Vellfire สองจุดห้า ZG โมเดลปี สองพันสิบสอง นะคะ รถคันนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตาไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ อ่า ล้อนะคะจะเป็นล้อของ เอส เอส อาร์ ขอบ ยี่สิบ สีทองขอบเงินค่ะ ช่วงล่างนะคะ สตัดปรับเกลียว Tein Flex ค่ะ อ่า ยางจะเป็นของ Radial เอฟ สองศูนย์ห้า ค่ะ อ่ารอบๆตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสี Grey Metallic แบบนี้เลยค่ะ ก็ออปชันก็จะจัดเต็มแบบนี้เลยนะสำหรับสายซิ่งสายแต่งนะคะ สนใจนะคะ ต้องคันนี้เท่านั้นค่ะ รถของเรารับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะคะอ่า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะให้ตากล้องพาไปชมด้านในของเจ้าตัวรถดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในของห้องผู้โดยสารกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับประตูนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านซ้ายและขวานะคะอ่าคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ หูมิกกี้เมาส์นะ มาพร้อมกับไฟ ambient light lounge mode นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็หลังคาซันรูฟนะคะ มาพร้อมกับจอกลางขนาดเล็กนะคะอ่าจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้เลย ด้านในก็จะสวยๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมห้องคนขับดีกว่าค่ะว่าออปชันมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วในขณะนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในห้องคนขับเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าตากล้อง pan มาตรงนี้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็มีระบบ อ่าเซ็นเซอร์กันชนหน้านะคะ แล้วก็ระบบระบบ Eco Mode เนาะแล้วก็จะมีระบบ Air Nano E Technology นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็น Windows Moon Roof Lock นะคะ เป็นแผงควบคุมกระจกอยู่ขวามือของคนขับค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ค่ะอ่าคอนโซลด้านหน้านะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับจอวิทยุของ เจ วี ซี ขนาด ห้า นิ้วค่ะ คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยลายไม้ Black Bird Eye นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ อ่า แล้วก็จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้ด้านหน้าได้ด้วยอ่ะ แล้วก็แผงควบคุมประตูซ้ายขวานะคะ ได้อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อ่า แล้วก็จะมีหลังคาซันรูฟให้อีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับห้องคนขับค่ะ ออปชันด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ตากล้องแพนรอบๆตัวรถว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะสำหรับ Toyota Vellfire สองจุดห้า ZG โมเดลปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาหาเราได้ที่ CAR STORY นะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ ติดอยู่กับคริสตัลเอกมัยรามอินทราค่ะ หรือสามารถติดต่อเรามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ